BD Swiss เชี่ยวชาญด้านการเทรด Forex และ CFD ให้คุณเข้าถึงตลาดการเงินได้ทันที ด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียว เราทำงานตลอดทั้งวันเพื่อให้มั่นใจว่าเทรดเดอร์ของเราได้รับการสนับสนุนชั้นยอด การดำเนินการที่แสนรวดเร็ว และมีสภาพคล่องสูงสุด ในสภาพแวดล้อมที่มีการกำกับดูแลมากมาย ที่ BD Swiss เราจะไม่อะลุ่มอล่วยหากทำเพื่อประสบการณ์การเทรดของคุณ โดยช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับนักลงทุนมาตั้งแต่ปี 2012 BD Swiss เราให้คุณมากกว่าแค่การเทรด
สวัสดีนักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับ เปิดบัญชีกับ BD Swiss ในวันนี้เรามีโปรโมชั่นให้นักลงทุนได้เลือกสรรกันมากมายเลย ใครที่สนใจนะครับ หยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมา สแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงบ่ายวันนี้โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับโดยในส่วนของตัวยูโรและสกุลเงินปอนด์เนี่ยยังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางสกุลเงินออสเตรเลียนิวซีแลนด์มีการปรับตัวอ่อนค่านะครับตามในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐเลยครับเดี๋ยวเรามาดูการเคลื่อนไหวของตัวฟิวเจอร์สหรัฐกันสักนิดหนึ่งนะครับนักลงทุนว่ามีการปรับตัวอ่อนค่าลงไปเนี่ยมากหรือเปล่าถ้าเทียบกับในช่วงเช้าที่ผ่านมา ปัจจุบันนะครับเท่าที่ดูในส่วนของตัวเลขแล้วนะครับถือว่ามีการปรับตัวติดลบไปเยอะขึ้นนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ถือว่าเยอะมากมายเท่าไหร่นะครับโดยในส่วนของตัวดัชนีดาวโจนส์เนี่ยติดลบเพียงแค่ 0.29% S&P 500 ติดลบ 0.36% แล้วก็ NASDAQ ติดลบเยอะที่สุดครับ 0.60% โดยมีสาเหตุมาจากการที่ยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับในแท่งเทียนปัจจุบันเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยจากการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับต่อให้สูงยังไงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุผ่านบริเวณโซนแนวต้านสำคัญได้นะครับที่ระดับประมาณ 1.650% ครับเรายังคงต้องลุ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ราคาทองคำรวมถึงในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรนะครับมีการปรับตัวทำจุดสูงสุดใหม่ในระหว่างวันครับทุกท่านอย่างเช่นตัวของยูโรนะครับมีการปรับตัวขึ้นสู่ระดับประมาณ 1.22446 นะครับซึ่งเป็นจุดสูงสุดใหม่ในระหว่างวันโดยสำนักข่าวมีการแจ้งเข้ามานะครับว่าตัวของสกุลเงินยูโรเนี่ยได้รับแรงหนุนจากการที่ US yield นะครับมีการปรับตัวอ่อนค่าไปสร้างแรงกดดันให้กับดัชนีของดอลลาร์แต่ถ้าเราไปดูในตัวกราฟแล้วจริงๆก็อย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปครับตัว yield เนี่ยยังไม่ได้มีการปรับตัวอ่อนค่าอะไรมากมายนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัวสาเหตุของ FX Street นะครับได้มีการรายงานมาทางฝั่งของสกุลเงินปอนด์นะครับปัจจุบันก็ยังคงวนเวียนอยู่แถวๆโซนระดับ 1.4200 นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งแนวที่สำนักข่าวเนี่ยให้ทำการจับตาดูเอาไว้เป็นพิเศษเลยนะครับนักลงทุนว่าจะขึ้นไปถึงได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วไม่สามารถยืนได้นานเนี่ยบริเวณด้านบนก็จะถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญครับทำให้ตัวของสกุลเงินปอนด์นั้นมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาแท่งเทียนปัจจุบันของสกุลเงินปอนด์นะครับในช่วงเวลาที่กระผมได้กำลังทำการกล่าวอยู่ในขณะนี้ปรับตัวลงมาเป็นแท่งเทียนสีแดงแล้วนะครับวิ่งอยู่ที่ระดับ 1.41830 สำหรับในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์เนี่ยเรามีข่าวที่ให้เฝ้าระวังนะครับข่าวเดียวเลยก็คือ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียครับแต่ตัวนี้ยังไม่เป็นการการันตีนะฮะว่าคนจะกลับมาเล่นข่าวดังกล่าวเมื่อไหร่ครับนักลงทุนก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับทางฝั่งของ UOB นะครับล่าสุดแล้วได้ออกมาทำการคาดการไว้นะครับนักลงทุนว่าตัวของสกุลออสเตรเลีย US ดอลลาร์นี้เนี่ยภายในช่วงเวลานะครับ 1-3 สัปดาห์ข้างหน้านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นนะครับถึงระดับประมาณ 0.7830 ครับเมื่อเทียบกับตัวของ US ดอลลาร์สหรัฐแต่ก็กล่าวไว้นะครับว่าอาจจะยืนแถวนั้นได้ไม่นาน แล้วก็น่าจะมีการปรับตัวย่อลงมาตามหลักของเทคนิคตัวนี้เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับยังไงก็ตามนักทุนยังคงต้องจับตาดูในส่วนของตัวสถานการณ์ตลาดในรายวันด้วยนะครับโอเคครับแล้วนี่ก็คือการสรุปสถานะตลาดนะครับประจำในช่วงบ่ายวันนี้ครับสวัสดีครับ